สวัสดีค่ะทุกทุกท่านค่ะขอต้อนรับเข้าสู่คนแชร์ข่าวพารวยฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อที่ว่าท่านจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของคนแชร์ข่าวพารวยด้วยนะคะและที่สำคัญสำหรับท่านใดที่ชอบดูดวงล่วงหน้าก็ฝากกดกระดิ่งตัวข้างบนตัวที่สามเอาไว้ด้วยค่ะเพราะท่านจะได้เป็นคนแรกนะคะที่ได้เห็นคลิปล่าสุดของคนแชร์ข่าวพารวยและท่านจะได้ไม่พลาดทุกๆคลิปของคนแชร์ข่าวพารวยนั่นเองค่ะ ชาวลัคนาและชาวราศีธนูทุกท่านคะในช่วงเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โชคชะตาวาสนาของท่านในเดือนนี้จะเป็นยังไงกันบ้างมารับฟังกันได้เลยนะคะโดยภาพรวมนะคะชาวลัคนาราศีธนูเป็นเดือนที่ค่อนข้างที่จะดีสำหรับชาวลัคนาธนูนะคะโดยเฉพาะสี่เรื่องนี้จะต้องเกิดขึ้นกับท่านแน่นอนโดดเด่นมากๆถ้าบางท่านพื้นฐานดวงดีๆนะคะสิ่งที่จะเกิดขึ้นนั้นจะตรงทั้งหมดสี่เรื่องเลยทีเดียวค่ะเพราะว่าเดือนนี้เป็นเดือนที่ไม่ธรรมดามีทั้งข่าวดีมีทั้งเรื่องราวที่ท่านจะต้องระมัดระวังนะคะโดยเฉพาะในเรื่องของการงานของชาวลัคนาราศีธนูในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้เป็นช่วงเดือนที่ท่านจะมีการเดินทางค่อนข้างที่จะบ่อยจะมีเหตุการณ์ที่ท่านต้องเดินทางไปนั่นมานี่เป็นระยะระยะบางท่านจะได้เดินทางไกลไปถึงต่างถิ่นต่างแดนและต่อมานะคะงานเก่าๆสิ่งเก่าๆเดิมๆจะกลับมาบางท่านก็จะได้สัมผัสกับสิ่งเก่าแก่วัตถุโบราณหรือไม่ก็ท่านจะได้เดินทางไปยังสถานที่เก่าๆซึ่งท่านนั้นเคยไปแต่ว่าไม่ได้ไปมานานหรืออาจจะเป็นสถานที่เก่าแก่โบราณวัดโบราณสถานที่ที่มีอายุเยอะๆดูขลังดูศักดิ์สิทธิ์นะคะต่อมานะคะท่านจะมีการโยกย้ายมีการโยกย้ายน่ะสมมุตินะคะบางท่านย้ายงานเช่นอาจจะย้ายจากอีกบริษัทหนึ่งไปยังอีกบริษัทหนึ่งหรือท่านอาจจะเป็นลักษณะที่ว่ามีการจบจากงานเก่าได้ริเริ่มทำอะไรใหม่ๆถ้าท่านใดที่รับเหมาต่อเติมท่านอาจจะจบจากลูกค้ารายเก่านะคะส่งงานสำเร็จได้เริ่มต้นกับลูกค้ารายใหม่มีการเซ็นสัญญานะคะ บางสิ่งบางอย่างซึ่งเกี่ยวกับการงานงานที่คาราคาซังแม้แต่ปัญหาที่คาราคาซังจะได้รับการแก้ไขท่านใดที่ทำงานเกี่ยวกับ ท่านใดที่ทำงานเกี่ยวกับการเดินทางการ การแก้ไขปัญหานะคะทำงานสมมุติถ้าท่านค้าขาย สิ่ง ค้าขาย ยารักษาโรคหรือว่า ค้าขาย ผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวกับการดูแลสุขภาพบำรุงสุขภาพนะคะวิตามินอาหารเสริมต่างๆแม้แต่ยารักษาโรคหรือท่านใดที่ค้าขายเกี่ยวกับ สิ่งที่เกี่ยวพันกับทางพระพุทธศาสนาผลิตสังฆภัณฑ์ต่างๆนะคะเออเดือนนี้เป็นเดือนที่ดีนะคะทำงานเกี่ยวกับการแก้ไขปัญหา รับ รับแก้ไขปัญหา รับให้คำแนะนำ หรืออาจจะเป็นหมอนวดก็ได้นะคะนวดแผนไทยเดือนนี้เป็นเดือนที่ดีนะคะทำงานเกี่ยวกับ ความเจ็บป่วยของผู้อื่นโอ้ท่านจะดีนะการงานค่อนข้างที่จะดีหมอแพทย์พยาบาลนะคะรับให้คำปรึกษาต่างๆดีมากๆเลยนะคะเป็นสำหรับท่านใดที่ทำงานประจำนะคะงานของท่านจะเกิดการเปลี่ยนแปลงเป็นเดือนที่งานค่อนข้างที่จะเยอะและงานบางอย่างท่านจะต้องทำเองอัตตาหิอัตตโนนาโถตนเป็นที่พึ่งแห่งตนท่านใดที่ทำงานประจำงานจะเกิดการเปลี่ยนแปลงมีงานใหม่ๆเข้ามานะคะและเป็นงานที่ค่อนข้างยากเป็นงานที่ท่านไม่สามารถให้คนอื่นทำแทนได้หรืออาจจะมีภารกิจบางอย่างนะคะซึ่งเป็นภารกิจเฉพาะเป็นความสามารถเฉพาะตัวของท่านท่านจะได้สัมผัสกับงานเหล่านี้งานบางท่านจะได้ทำงานเก่าที่ท่านเคยทำแต่ว่าไม่ได้ทำมานานถ้าค้าขายลูกค้าเก่าๆที่หายหน้าหายตาไปก็จะกลับมาอุดหนุนสินค้านะคะท่านจะได้ติดต่อพบปะพูดคุยกับคนเก่าๆที่เกี่ยวข้องกับงานของท่านอาจจะเป็นลูกค้าเก่าเฒ่าแก่เก่า บางท่านนะคะในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้ท่านจะได้ทำงานที่หลากหลายอย่างในเวลาเดียวกันโดยเฉพาะท่านใดที่ทำงานประจำและรับงานพิเศษควบคู่กับงานประจำนะคะโอ้เดือนนี้เป็นเดือนที่ งานยุ่งงานเยอะท่านใดที่ชอบทำงานท่านจะสนุกกับการทำงานมากๆนะคะเพราะว่าการทำงานของท่านถึงแม้ว่างานจะเยอะแต่การทำงานค่อนข้างที่จะเป็นไปในทิศทางที่ดีคนให้การช่วยเหลือดีนะคะผู้หลักผู้ใหญ่เมตตานะคะชาวลัคนาราศีธนูเป็นช่วงที่ท่านนั้น จะบางท่านนะจะเป็นลักษณะที่ว่าได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งมีสิ่งใหม่ๆเกิดขึ้นเกี่ยวกับการงานมันจะต้องมีคำว่าโชคและมีเรื่องราวที่ ท่านนั้นคาดไม่ถึงเกิดขึ้นกับดวงชะตานะคะเตรียมตัวรับมือกับงานให้ดีๆอะไรก็ตามที่ท่านคาดไม่ถึงจะเกิดขึ้นแต่สิ่งที่จะเกิดขึ้นจะเป็นเรื่องราวดีๆสำหรับท่านนะคะยังไงซะก็ขอให้ท่านนั้น ระมัดระวังการทำงานนิดนึงอย่าทำงานคือการทำงานจะต้องไม่ประมาท ละเอียดรอบคอบและรัดกุมเพราะว่าท่านจะมีการติดต่อกับผู้คนมากขึ้นนะคะมีการเดินทางบ่อยขึ้นและล้วนแล้วแต่เป็นเรื่องที่สำคัญสำคัญกับท่านไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานหรือเรื่องส่วนตัวจะเป็นเรื่องสำคัญนะคะข้อดีท่านจะได้เดินทางไปยังสถานที่ที่ท่านอยากไปจะได้เจอคนเก่าๆจะได้ติดต่อกับคนทางไกลจากต่างประเทศหรือไม่ก็จะมีการติดต่อกับผู้คนผ่านโลกโซเชียลออนไลน์บ่อยขึ้นนะคะเป็นเดือนที่ดีจะมีการเปลี่ยนแปลงบางอย่างค่ะในเรื่องของการเงินนะคะชาว ลัคนาราศีธนูก็ต้องขอแสดงความยินดีด้วยนะคะเพราะอะไรเพราะว่าดาวการเงินดาวคือ หลังจากวันที่สี่พฤศพฤศจิกายนเป็นต้นไปดาวพระศุกร์ซึ่งเป็นดาวแห่งดาวพระศุกร์นะคะคนนิยมชมชอบเป็นดาวมหาเสน่ห์เป็นดาวแห่งทรัพย์สินเงินทองนะคะ ฉะนั้นนั่นก็หมายความว่าท่านมีเสน่ห์คนนิยมชมชอบ โดยเฉพาะท่านใดที่กำลังคาดหวังเงินจากส่วนใดก็ตามท่านจะได้เงินนั้นมานะคะพ่อค้าแม่ขายลูกค้าเก่าๆที่หายหน้าหายตาไปจะกลับมามีดวงได้เงินจากสิ่งเก่าๆเดิมๆที่ท่านเคยทำมานะคะท่านจะมีโชคลาภแบบที่ท่านคาดไม่ถึงถามว่าอยากจะเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงบ้างได้ไหมมีโอกาสได้เงินจากการเสี่ยงโชคและเสี่ยงดวงนะคะแต่ทั้งนี้และทั้งนั้นจะต้องอยู่ที่พื้นฐานดวงชะตาของแต่ละท่านด้วยหลายๆท่านบอกว่าไหนหมอดูบอกว่าดวงดีอย่างนั้นอย่างนี้เสี่ยงโชคแล้วจะได้ทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็ต้องขอบอกว่าโชคลาภและการที่แต่ละท่านจะได้มาจะไม่เหมือนกันนะคะบอกได้เลยนะคะว่าไม่เหมือนกันบางท่านได้เงินจากงานบางท่านมีคนช่วยเหลือบางท่านพูดคุยประสบความสำเร็จแล้วได้เงินคือถ้าท่านคาดหวังเงินจากส่วนใดท่านจะได้มานั่นล่ะค่ะคือโชคลาภของแต่ละท่านบางท่านก็ได้ลาภลอยนะคะไม่คิดว่าจะได้กลับได้มาหนึ่งงานเด่นสองเงินดีนะคะรายรับของท่านจะเข้ามามากขึ้น ท่านใดที่กำลังรอคอยและลุ้นเงินจากส่วนใดก็ตามขอย้ำว่าท่านจะได้เงินนั้นมานะคะรายจ่ายของท่านจะหมดเงินไปกับการเดินทางรายจ่ายที่เกี่ยวกับรายจ่ายจ่ายเก่าๆเดิมๆจะกลับมาหรือบางท่านอาจจะได้ใช้จ่ายเงินไปกับการทำงานได้ซื้อสิ่งของที่ท่านนั้นอยากได้นะคะเพราะว่าเดือนนี้ท่านมีดวงจะได้สิ่งของบางท่านได้สิ่งของราคาแพงหรือจะได้ใช้จ่ายเงินไปกับบุตรหลานบริวารคนรอบข้างรายจ่ายที่เกี่ยวกับครอบครัวจะมีเข้ามาเรื่อยๆแต่ทั้งหมดทั้งมวลนี้นะคะไม่ได้ทำให้ท่านนั้น นะคะการเงินติดขัดมีปัญหาเลยขอบอกเลยนะคะว่ารายรับของท่านจะมีมาอย่างต่อเนื่องการเงินลื่นไหลมีดวงได้เงิน ได้ เงินจำนวนเยอะๆมีเงินจำนวนเยอะๆผ่านเข้ามาในบัญชีนะคะโดยภาพรวมหนึ่ง สอง หนึ่งการงานสองการเงินเด่นมากข้อสามในเรื่องของความรักสำหรับคนโสดนะคะคนโสด มีโอกาสลมพัดหวนท่านจะได้พูดคุยหรือว่าจะมีเรื่องให้ท่านคนเก่าๆจะหวนกลับมาจะมีเรื่องให้พูดคุยกันหรือไม่ก็อาจจะที่ผ่านมาท่านและคนที่ท่านเคยคุยอาจจะห่างกันไปสักพักเพื่อที่ว่าดูใจว่าจะไปต่อหรือจะพอแค่นี้ช่วงนี้ท่านอาจจะตัดใจได้ตัดสินใจได้ว่าอืมลองหันกลับมาคบกันดูอีกทีใช่ก็จะไปต่อถ้าไม่ใช่จริงๆก็จะ ตัดความสัมพันธ์แบบ แบบว่าไม่หวนกลับมาอีกแล้วนะคะ มีโอกาสลมพัดหวนนะคะสำหรับท่านใดที่มีคู่และแต่งงานแล้วชีวิตคู่ในช่วงเดือนพฤศจิกายนค่อนข้างที่จะเป็นไปในทิศทางที่ดีนะคะ ไม่มีเรื่องทะเลาะเบาะแว้ง จะมีข่าวดีเข้ามาในครอบครัวนะคะ บุตรหลานคู่ครองคนรักจะนำข่าวดีมาให้จะให้โชคให้ลาภ หรือไม่ก็เพื่อนคนที่ท่านสนิทสนมนะคะ จะนำข่าวดีๆมาให้ในเรื่องของการเงินนะคะ สำหรับสุขภาพระมัดระวังโรคเก่าๆที่ท่านเคยเป็นจะกลับมากำเริบอีกครั้งหนึ่ง ต่อมาในเรื่องของการทำบุญนะคะ ถ้าท่านมีโอกาสได้ทำบุญแนะนำให้ท่านหาโอกาสทำบุญที่เกี่ยวกับเด็ก ช่วยเหลือเด็ก มูลนิธิเด็กก็ได้นะคะ เกี่ยวกับเด็กจะดีเป็นพิเศษ โดยภาพรวมนะคะ สองในสี่เรื่องจะเด่นมากๆ การงานการเงินความรักสุขภาพ ชาวลัคนาราศีธนูจะโดดเด่นสองเรื่องก็คือการงานและการเงิน โดยเฉพาะในเรื่องของการเงินนะคะ ท่านจะมีโชคลาภเรื่องเงินเงินทองทอง เป็นอันว่าการเงินนะคะ จะไม่มีคำว่าเงินขาดมือ การเงินของท่านในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้ มีรายจ่าย มีรายรับเข้ามามากกว่าเดือนที่ผ่านมา แต่อย่าประมาทนะคะ ขออวยพรให้ชาวลัคนาราศีธนูทุกท่านโชคดีมีความสุข กราบขอบพระคุณทุกๆการติดตามเจอกันใหม่คลิปหน้า อยากได้เงินหรือว่าคาดหวังเงินจากอะไรก็ตามทำได้เลยนะคะ อยากจะขอกู้ขอยืมทำเลยค่ะ เพราะว่านับจากวันที่ สี่ พฤศจิกายนไปแล้ว การเงินของท่านค่อนข้างที่จะโดดเด่นนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ